แต่ช่วงนี้สลับไปดูอีกกรณีหนึ่งค่ะ กรณีของการรักษาตัวที่ชั้น 14 ของอดีตนายกทักษิณใช่ไหมคะที่ก็ยังเป็นเรื่องที่หลายคนคาใจว่าเอ๊ะผลสอบจะออกมายังไงทั้งในส่วนของปปช.
ครับ อืม
ทั้งในส่วนของแพทยสภา
ครับ
แล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยมันก็มีข่าวมาว่าทางแพทยสภาเขาเลื่อนการลงมติออกไปเพราะว่าเพิ่งจะได้รับเอกสารนะจากทั้งโรงพยาบาลราชทัณฑ์
อืม ครับ อืม
ทั้งโรงพยาบาลตำรวจมา และหลายคนก็ไปแย้งว่าจริงๆแพทยสภาไม่ควรจะรับแล้ว
ครับ มันเกิน deadline แล้วนะ
เพราะมันเลย deadline ที่จะรับเอกสารหลักฐานเหล่านี้แล้ว
อืม
เพราะไม่งั้นถ้าสมมติว่า
ครับ
ใกล้เวลาจะสรุปจะมีการลงมติเกิดอีกฝ่ายหนึ่งเขาส่งมาใหม่เรื่อยๆมันก็จะยื้อต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะปรากฏว่าล่าสุดค่ะมีความเคลื่อนไหวมานะคะแพทยสภาแถลงข่าวแล้วนะคะคุณผู้ชมบอกว่า
อ้อ ส่งมาใหม่อีก อืม ครับ อืม
ให้สรุปผลสอบจริยธรรมแพทย์ราชทัณฑ์แล้วก็โรงพยาบาลตำรวจนะคะกรณีที่รักษานายทักษิณชินวัตรนะคะซึ่งไม่ได้ล่าช้าตามที่แพทย์บางรายกล่าวหานะคะ ศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาค่ะอุปนายกแพทยสภานะคะพร้อมด้วย รองศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์เมธีวงศ์สิริสุวรรณนะคะกรรมการแพทยสภาท่านออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้ค่ะกรณีที่มีแพทย์บางส่วนและกลุ่มประชาชนออกมากดดันแพทยสภานะคะให้เร่งสรุปผลการสอบสวนจริยธรรมแพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจในกรณีรักษาตัวนายทักษิณชินวัตรระหว่างรับโทษนะคะ ศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.นายแพทย์ประสิทธิ์นะคะท่านบอกว่าจากกรณีที่มีข่าวในวันที่ 10 เมษายน ปี 68 แพทยสภาจะมีการตัดสินจริยธรรมของแพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์และแพทย์โรงพยาบาลตำรวจที่ให้การดูแลรักษานายทักษิณชินวัตรแต่ว่ายังไม่สามารถตัดสินได้
อืม
อย่างที่เล่าให้ฟังก็คือมันมีการส่งเอกสารมาเพิ่มเติมจากโรงพยาบาลนะคะขอชี้แจงแบบนี้ค่ะว่า
ครับ
ในการประชุมแพทยสภายังไม่มีการพิจารณานะคะวาระดังกล่าวเนื่องจากขั้นตอนการสอบสวนยังอยู่ในชั้นคณะอนุกรรมการสอบค่ะ โดยปกติมีกรอบระยะเวลาการทำงาน 180 วัน
อืม
สำหรับการตรวจสอบนะคะและประธานคณะอนุกรรมการสอบสวนชุดเฉพาะกิจ แพทยสภาเพิ่งได้รับเอกสารสำคัญนะคะซึ่งมีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีโดยทางคณะอนุกรรมการสอบสวนเป็นผู้ร้องขอเพิ่มเติมในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะโดยขั้นตอนการตรวจสอบนะคะตามกรอบระยะเวลาจะครบกำหนดในช่วงเดือนมิถุนายน
อืม
ความหมายก็คือ มันไม่ใช่การส่งเอกสารหรือว่าหลักฐานมาเพิ่มเติมเพื่อยื้อเวลาตามที่หลายคนเขากังวลกันแต่ท่านชี้แจงบอกว่าคณะอนุกรรมการตรวจสอบอะค่ะเขาขอไปเขาร้องขอไปมีนาคม
อืม
ท่านก็เลยอาจจะเพิ่งส่งมาเมื่อต้นเดือนเมษายน
ครับ
แล้วก็มันก็ยังอยู่ในชั้นอนุยังไม่เข้ามาที่คณะกรรมการชุดใหญ่เพราะฉะนั้น
อืมอืมๆๆ
มันยังอยู่ในกรอบของการพิจารณาแล้วบังเอิญ
อ๋อ
ไอเอกสารที่ท่านส่งมาเป็นหลักฐานเนี่ยมันเป็นเอกสารสำคัญ
สำคัญด้วยอืมอืม
ต่อการพิจารณาคดีเพราะฉะนั้นก็ต้องรับไว้นะคะทีนี้ท่านขอยืนยันและย้ำว่าแพทยสภาดำเนินการในเรื่องนี้อย่างเป็นธรรมและเป็นไปตามขั้นตอนไม่ได้ล่าช้าค่ะส่วนที่มีแพทย์หลายรายเข้ามาท้วงติงขั้นตอนการตรวจสอบของแพทยสภาว่าทำงานล่าช้าหรืออาจจะถูกแทรกแซงอาจจะเกิดความไม่เข้าใจในขั้นตอนทำงานนะคะท่านก็ชี้แจงแบบนี้
อืม
ทีนี้ทางด้านรองศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์เมธีวงศ์สิริสุวรรณค่ะกรรมการแพทยสภาท่านให้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้นะคะ ขั้นตอนกระบวนการพิจารณาของแพทยสภาซึ่งมีทั้งสิ้น7ขั้นตอนเริ่มจากการรับเรื่องร้องเรียนจากผู้ร้องนะคะซึ่งในกรณีการรักษาตัวของนายทักษิณชินวัตรมีผู้ร้องเข้ามายังแพทยสภาหลายรายค่ะ
อืม
ตั้งแต่ 12 ตุลาคม 66 ถึง 19 กุมภาพันธ์ 67 หลังรับเรื่องนะคะจะเข้าสู่ขั้นตอนการตรวจสอบพิจารณาของคณะอนุกรรมการจริยธรรมซึ่งใช้ระยะเวลาตรวจสอบประมาณ 4 เดือนค่ะ ก่อนจะส่งเรื่องต่อให้คณะอนุกรรมการกลั่นกรองอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ครั้งที่ 1 ที่มีกรอบระยะเวลาพิจารณาเรื่องนะคะอยู่ที่ 1-2 เดือนรอบที่แล้วใช่ไหมคะขั้นแรกเนี่ย 4 เดือนแล้วนะ
อืม ครับ
ไอมาถึงคณะอนุกรรมการกลั่นกรองครั้งที่ 1 อีก 1-2 เดือนนะถ้าเต็มแม็กนี่ 6 เดือนแล้วนะ
ครับ
หลังจากนั้นจะเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการแพทย์ชุดที่
อืม
1รับเรื่องพิจารณาและส่งต่อให้คณะอนุกรรมการสอบสวนซึ่งกรณีรักษานายทักษิณยังอยู่ในขั้นตอนนี้ โอ้
อื
แสดงว่า
มอือๆๆ
กว่าเรื่องเนี่ยมันจะเข้ามาสู่ที่คณะอนุกรรมการสอบสวน
ครับ
มันใช้เวลาถ้าเต็มแม็กเนี่ย6 เดือนนะกว่าจะถึงคณะกรรมการชุดนี้
อ๋อ ครับ
แล้วคณะกรรมการอนุกรรมการตรวจสอบเนี่ยก็ใช้เวลาอีกในการตรวจสอบและมีการเรียกร้องเอกสารไปเพิ่มอีก
อื มๆๆ ครับ
มันก็เลยตามขั้นตอนก็เลยต้องใช้เวลาแต่ท่านก็ย้ำไม่ได้ล่าช้านะคะ
อ้อ ครับ อืม
ทีนี้ท่านบอกแบบนี้ค่ะเมื่อคณะอนุกรรมการสอบสวนสรุปเรื่องแล้วเสร็จจึงเป็นขั้นตอนส่งเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมของคณะกรรมการแพทยสภาชุดใหญ่ ที่มีกรรมการ7คนร่วมพิจารณานะคะ70 คนนะคะ สรุปผลการสอบจริยธรรมของแพทย์ที่ถูกร้องเรียนเพื่อส่งให้สภานายกพิเศษดำเนินการกล่าวโทษและยื่นฟ้องศาลปกครองซึ่งถือเป็นขั้นตอนสุดท้าย โอ้โหนี่คุณผู้ชมแค่ดิฉันอ่านขั้นตอนนะ
อืม
กว่าจะไปถึงบทสรุปจริงๆเนี่ย
<clears throat>
เราต้องใช้เวลาอีกเท่าไหร่
ครับ
เพราะว่ากว่าจะไปถึงคณะอนุกรรมการสอบสวนใช้เวลา 6 เดือนใช่ไหม แล้วคณะอนุกรรมการสอบสวนมีกรอบการพิจารณาอีกกี่วันนะ180วัน
อืม
ถ้าเต็มแม็กเนี่ย180 วันนะ
ครับ
แล้วถ้าเอาสิ้นสุดเลยเนี่ยนะกรอบเนี่ยจะไปสิ้นสุดที่มิถุนายน
อืม
อนุกรรมการชุดนี้จะเสร็จไหมมิถุนายน
อืม
ถ้าเสร็จมิถุนายน
ครับ
ก็จะส่งให้คณะกรรมการชุดใหญ่
ชุดใหญ่อืม
ที่มี70คนเนี่ยร่วมพิจารณา
ครับ
ชุดใหญ่เสร็จปุ๊บ จะต้องถูกส่งให้สภานายกพิเศษอีก
อืม
แล้ว สภานายกพิเศษท่านจะกล่าวโทษแล้วก็ยื่นฟ้องศาลปกครอง
ครับ อืม
เป็นขั้นตอนสุดท้าย
ครับ
โอ้โหแค่ฟังก็
<chuckles> ยาวนานนะ
ไม่รู้ปีนี้จะเสร็จหรือเปล่านะคะ
เออแต่ว่าณตอนนี้ก็มีการออกมาชี้แจงว่าขั้นตอนเนี่ยมันเหมือนกับอยู่ในชั้นต้นอยู่เลยยังสามารถที่จะรับเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมเข้ามาพิจารณาเพิ่มได้นะครับนั่นเป็นกรณีที่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณ
ค่ะ